นี่ก็มาถึงเรื่องของคำถามละ
คำถามก็คืออันนี้คือแต่ละข้อใช่ไหมอ่าครับผม
คำถามที่จะเป็นตัวทดสอบเขา ครับเขาก็จะแยกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือตัว Q ก็คือตัวคำถาม แล้วก็ตัว answer คือคำตอบ
อ่า
ครับ สมมติว่าเราใส่คำถามเข้าไปนะฮะ เป็นตัวอย่าง
แล้วทางนี้เราจะให้ข้อไหนถูกติ๊กหรือทำอะไรยัง
ถ้าจะให้ข้อไหนถูกจะอยู่ที่ด้านหลังครับ จะมีตัว correct answer แล้วก็ติ๊ก
มา
correct answer ตัวนี้
คลิกที่อ๋อ
ครับ
ก็แค่นั้นเอง
ใช่กรอกครบแล้วเนี่ยก็แค่
นะครับ
save ตรงนี้ฮะ save draft ก็คือสมมติว่าเราทำทำไปแล้วอยากจะพัก
นะ
เดี๋ยวกลับมาทำใหม่
อ๋อก็เซฟเป็นช่วงๆไปได้
save เป็นช่วงได้ หรืออาจจะมีกรณีย่อยๆ อย่างเช่น เอ๊ะ ถ้าคำตอบตอนนี้มีตัวเลือกอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวเลือก
อ่า
ถ้าบอกอยากจะ สาม ทำยังไง เราก็ลบทิ้ง มีเครื่องหมายกากบาทอยู่
อ๋อ ลบได้อ่า
ลบทิ้งได้เลย
แล้วถ้าเพิ่ม
ถ้าเพิ่มก็มี add answer
อ๋อก็เพิ่ม
ครับก็ add ไป สี่ ห้า หก แล้วแต่ความยาก
อ๋อ
add new question เพิ่มคำถามเข้าไปอีก สมมติว่าเราอยากจะมีสัก
อ่า
สิบยี่สิบ คำถาม
อ่า
นะครับ ก็จัดการตรงนี้ได้
อ๋อ
ครับทำเสร็จแล้ว publish
อ่าครับผม
ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นคร่าวๆสำหรับเนื้อหาที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ในวันนี้
อ่า
ไม่รู้ว่าพอจะเป็นประโยชน์กับ
โอ้โหได้ความรู้มากเลยครับจะได้ไปลองใช้กับนักเรียนจริงๆมันสร้างความตื่นเต้นนะแล้วก็สร้างอ่าเขาเรียกอะไรกระตุ้นให้เขาอยากเรียนรู้โดยใช้สิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเขามากที่สุด
อาจารย์ไหม <laughs> ครับ ครับ ก็ถ้าสมมติว่าเด็กๆได้ใกล้ชิดกับอาจารย์มากยิ่งขึ้นก็น่าจะดี
นะครับผม
ครับ ขอบคุณอาจารย์อนุสรณ์มากครับ
ครับผมเช่นกันครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตามไปดูตอนที่อาจารย์ลองนำไปใช้ครับ
ครับผม
สรุปโดยรวมของเนื้อหาในวันนี้นะครับ เริ่มต้นจากการเข้าไปสมัครสมาชิกที่เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม กรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องยืนยันอีเมลด้วยว่าอีเมลที่เราใช้สมัครนั้นเป็นอีเมล address ของเราจริงๆ หลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยก็เข้าสู่ขั้นตอนหาเพื่อนครับ โดยที่ระบบของ Facebook สามารถดึงเอาอีเมลต่างๆ ที่มีอยู่ในระบบอีเมลที่เราใช้งานขึ้นมาแสดงให้ได้เลยครับว่า บรรดาผู้ใช้เหล่านั้นมีใครบ้างที่ใช้ Facebook แล้วเราก็สามารถเพิ่มบุคคลเหล่านั้นเข้าเป็นเพื่อนของเราได้ในทันทีครับ และที่สำคัญในวันนี้เรายังพูดถึงเรื่องของการทำแบบทดสอบผ่าน Facebook แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า Quizizz ครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ เข้าไปที่ Quizizz จากนั้นก็จัดการสร้างแบบทดสอบ ซึ่งตรงนี้จะเรียกว่า Knowledge Quiz ครับ โดยเราสามารถกำหนดชื่อหัวข้อของการทดสอบ รวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆ และก็การจัดลำดับของผลลัพธ์ของการทดสอบครับ แบ่งกลุ่มให้เรียบร้อยโดยคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ ว่าหลังจากทำแบบทดสอบแล้ว นักเรียนแต่ละคนอยู่ในกลุ่มระดับใด อย่างเช่น ดีมาก ดี พอใช้ หรือต้องปรับปรุงครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่คำถามและตัวเลือกต่างๆ ซึ่งในช่องตัวเลือกนั้น เราสามารถระบุได้ครับว่าตัวเลือกใดเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง ท้ายสุดครับหลังจากสร้างแบบทดสอบเรียบร้อย ก็ publish หรือส่งแบบทดสอบดังกล่าวเข้าไปที่หน้า Facebook ของเรานั่นเอง นักเรียนของเราก็จะสามารถเข้ามาทำแบบทดสอบก่อนหรือว่าหลังบทเรียนได้แล้ว แล้วก็ยังเป็นการให้เด็กๆสามารถทบทวนบทเรียนในภายหลังได้ด้วยครับ
พอได้รับความรู้จากอาจารย์แว่นก็คือเรามาต่อยอดได้ อย่างเรื่องของการทำแบบฝึกหัดใช่ไหมในควิซต่างๆที่เราสามารถออกแบบฝึกหัดมามาเสริมให้เด็ก โดยเด็กเขาก็เกิดความตื่นเต้น มันได้จุดหนึ่งคือเด็กที่ไม่ค่อยอยากอ่านหนังสือเนี่ยถ้ามาเป็นหนังสือเล่มๆเขาไม่อ่าน แต่ถ้ามาเป็นข้อความมาเป็นควิซที่ถามแล้วมีช้อยให้เลือกเขากลับอ่านเพื่อจะตอบว่ามันถูกมันผิดอันนี้คือคือดึงแรงจูงใจ แต่ทีนี้เราเราเราเอาตัวนี้มาเนี่ยเราไม่ได้มุ่งมุ่งหวังในเรื่องของผลคะแนนแต่เรามุ่งหวังในเรื่องของฝึกทักษะกระบวนการคิดกระบวนการอ่านกระบวนการแสดงความคิดเห็นตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะจำได้ไหมว่าคาบแรกครูสอนในเรื่องของภาษาไทยที่ใช้ในการสื่อสารถูกไหมเออสมัยก่อนเราสื่อสารด้วยวิธีไหนมั่งการสื่อสารมีอะไรมั่งเออจดหมายเขียนจดหมายโทรศัพท์มีอะไรอีกการพูดเป็นการสื่อสารไหมเป็นการสื่อสารการพูดการอ่านใช่ไหมแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้รูปแบบของการสื่อสารแบบใหม่เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวไหม น่าเกี่ยวไหม เกี่ยวนะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของการใช้การสื่อสารในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมอ่าทีแรกเราบอกว่าเราทำโดยโดยเรารู้แค่นี้เราก็ทำแค่นี้แต่พอคุยกับอาจารย์แว่นแล้วเนี่ยสิ่งที่บางทีเราคิดว่ามันทำไม่ได้มันก็ทำได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเรื่องของแบบทดสอบที่เราเออเราจะใส่ลงไปยังไงดีเราจะทำลงไปยังไงให้เด็กได้ฝึกทำใช่ไหมเออง่ายขึ้น ใครมีอีเมลบ้าง มีไหม อ่ามีอีเมลโอ้เกือบทุกคนเลยใช่ไหมอันเด็กวัยรุ่นมีอีเมลอ่าเอามือลงครับครูก็มีอีเมลนะคราวนี้เคยเล่นอีเมลแต่ตอนนี้มีอะไรที่มากกว่านั้น อ่า Facebook ใช่ไหม Twitter อ่ารู้จักด้วย ไฮไฟอ่าเคยเล่นใช่ไหมส่วนใหญ่เวลาเล่นเข้าไปเล่นอะไร เล่นเกมใช่ไหมไหนใครเข้าไปเล่นเกมมาจำเลย เออโหยอมยอมรับดีมากอ่าเข้าไปเล่นเกมใช่ไหมส่วนใหญ่ไปเล่นเกมนะเข้าไปเล่นเกมใน Facebook แต่วันนี้ครูจะมาบอกว่า Facebook จริงๆมันทำได้มากกว่า การเล่นเกมเออทำอะไรได้มั่งเวลาเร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 ียนใน Facebook เราเข้าไปใน Facebook เจออะไรมั่งก่อนหนึ่ง เจอเพื่อนอ่าเจอเพื่อน เจออะไรอีก ข้อคอมเมนต์อ่าข้อความเคยไปโพสต์ไว้ไหม เคยอ่า อันนี้คือการสื่อสารยัง สื่อสารแล้วนี่คือการสื่อสารแล้วแต่เราใช้การสื่อสารถูกต้องหรือเปล่าเออนะใช้สื่อสารถูกต้องเปล่า Facebook เป็นสื่อที่มันเป็นสาธารณะถูกไหมลูก คือเราไปโพสต์อะไรไว้ไปเขียนข้อความอะไรไว้คนอื่นก็ทำไม เห็นหมดเพราะฉะนั้นภาษาที่เราเขียนลงไปใน Facebook ใช้คำหยาบได้ไหม เออคราวที่แล้วเราพูดถึงเสียงในภาษาไทยจำได้ไหมมีกี่เสียง นะเสียงในภาษาไทยมีกี่เสียง สามเสียงอ่า มีอยู่สามเสียงได้แก่เสียงอะไร เสียงแท้ สอง เสียงแปลสาม เสียงดนตรีเสียงไหนสำคัญที่สุดในภาษาไทย จริงเปล่า เสียงไหนความเสียงมันเปลี่ยนแล้วความหมายเปลี่ยน เสียงดนตรีเสียงดนตรีคือเสียงของอะไร วรรณยุกต์เสือเสือ เสื้อฮะความหมายเปลี่ยนไหมจากเสือไปเป็นเสือใส่ไม้โทเป็นเสื้อเออเอาเสือไปทำเป็นเสื้อแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขียนข้อความใน Facebook ครูเห็นหลายคนเขียนวรรณยุกต์ทำไม ผิด นะเขียนวรรณยุกต์ผิด ไม้เอกเป็นไม้โทไม้โทเป็นไม้ตรี สลับหมดเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะรู้แล้วว่าใช้ยังไงเดี๋ยววันนี้จะเข้า Facebook แล้วลองไปดูซิเพื่อนคนไหนเนี่ย เขียนผิดมั่งเออถ้าเพื่อนเขียนผิดลองแนะนำซิเอ๊ะที่ถูกควรเป็นคำนี้หรือเปล่าอ่าที่ถูกควรเป็นคำนั้นหรือเปล่าแต่อย่าไปว่าเขานะใช้ Facebook ในการแนะนำถูกไหมช่วยกันรณรงค์เรื่องการใช้ภาษาไทยใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะอ้าวทุกคนมี มีอีเมลถามต่อมี Facebook ทุกคนไหม มีไหมอ้ามีแล้วมีแล้วเดี๋ยวเราลองแอดครูเป็นเพื่อนก่อนเออวันนี้ครูจะเป็นเพื่อนนักเรียนเลยอ่าก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูรับแอดนักเรียนก่อนนะครับนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้นะอ้าวมาแล้วนะ อ่าโอเคยืนยันนะครับอ้าวของนักเรียนขึ้นยังเข้าไปชมของครูได้ยังลูก เอออ้าวลองเข้าสินะมาดูของครูนะ คราวนี้เราจะให้นักเรียนลองทำ แบบทดสอบนะเล่นๆสนุกสนาน นะ อ่าเจอนะคราวนี้แบบทดสอบชุดที่หนึ่งภาษาไทยชุดที่หนึ่งนะพื้นฐานวิชาภาษาไทย อ่าเขาบอกว่าพยัญชนะของไทยมีทั้งหมดกี่ตัว เรียนแล้วคลิกเลยลูกนะคลิกพร้อมกันไม่ต้องลอกกันนะเดี๋ยวคะแนนจะออกมา ทำหมดยัง หมดแล้วไหนใครได้เต็มมั่ง เออใครได้เต็มมั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอ้เก่งมากไหนใครได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครได้เจ็ดสิบ ใครได้ หกสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีไหม ไม่มีโอแสดงว่าเก่งนะเนี่ยได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อัพขึ้นทุกคนเลยง่ายกว่าการ ทำใน กระดาษไหม ง่ายกว่าดูดีกว่าไหม เออดีกว่าเพราะว่าเราชอบใช่ไหมเล่นคอมพิวเตอร์อ่าคราวนี้ อ้าวผ่านเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันในเรื่องของการใช้แบบทดสอบเหล่านี้ในเรื่องของการทำแบบฝึกหัด
ทำให้ผมสนิทกับอาจารย์ มาก ๆ เลยครับ เพราะว่าการได้คุยผ่านทางนี้มันเหมือนกับ ทำให้เรากระชับความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนช่องว่างกับอาจารย์ได้อะครับ
เวลาเจอเนื้อหาที่ไม่ไม่เข้าใจ จะโทรไปก็อาจารย์บางทีอาจารย์ติดสอน ก็เลยจะฝากข้อความทิ้งไว้ที่ Facebook แล้วก็อาจารย์ก็จะเข้าไป อ่านแล้วก็ ตอบคำถามให้ผมได้ โอเค มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ ก็รู้สึกดีมากว่าอาจารย์ก็เข้ามามีส่วนร่วมกับพวกเราแล้วก็ ท่านไม่ได้ใช้ความคิดที่เป็นอาจารย์ของท่านตลอดท่านก็ยัง รับฟังเราด้วยแล้วก็ท่านยังให้คำแนะนำหรือบางครั้งเวลาเราคิด คิดที่มันนอกกรอบออกไปท่านก็ให้เสรีในความคิดนั้น ฮะก็ ก็ถือว่า Facebook กับอาจารย์ก็ก็ดีครับ
หลังจากที่ได้นำ Facebook ไปใช้จริงนะครับกับนักเรียนก็พบว่าทำให้เกิดผลดีนะครับคือเราหนึ่งเราได้ใกล้ชิดกับนักเรียนมากขึ้นนะครับในการที่เราสื่อสัมพันธ์กันเพราะว่าวัยรุ่นตอนสมัยนี้เขามี Facebook เป็นของเขาเช่นเราเอาภาพเขาไปลง แล้วเขาก็มีการโต้ตอบกับเรามาทำให้เรารู้ถึงระบบ การ ใช้ชีวิตของเขาว่าเขาใช้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงรู้ในเรื่องของบางสิ่งที่เขาเขาอยากจะถามเราในเรื่องของส่วนตัวบางครั้งเขาไม่สามารถปรึกษาผู้ปกครองได้นะฮะเขาก็ปรึกษาครูหรือไม่ก็เรื่องของงานต่างๆที่เขา ถามเรามาหรือความรู้ต่างๆที่เขาอยากได้เพิ่มเติมตัวนี้เขาก็ทำให้เราใกล้ชิดกับเด็กนักเรียนมากขึ้นครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ ผมคิดว่าวิธีที่อาจารย์อนุสรณ์นำ Facebook ไปใช้ในการเรียนการสอนนั้นน่าสนใจมากเลยครับ หลายคนนะฮะพอพูดถึง Facebook ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนกังวลครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลส่วนตัว ซึ่งก็มีเป็นข่าวให้เราเห็นกันบ่อยครั้ง จริงๆถ้าจำกันได้นะฮะตอนที่เราลงทะเบียนเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ข้อหนึ่งของทาง Facebook เพราะจะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลส่วนตัวของเรา ซึ่งเป็นแค่ชื่อและนามสกุลเนี่ยไปหาเพื่อนอื่นๆ หรือว่าญาติสนิทของเรา แต่ประเด็นสำคัญนะฮะที่เป็นข่าวบ่อยๆ ไม่ใช่แค่ข้อมูลส่วนตัวเรื่องชื่อหรือว่านามสกุลครับ แต่เป็นเรื่องของข้อมูลส่วนตัวในชีวิตประจำวันที่บางครั้งเราไม่ควรนำไปเผยแพร่ เราอาจจะเคยเห็นในข่าวนะฮะมีบางคนเอาคำพูดที่ไม่เหมาะสมใส่เข้าไปใน Facebook บางคนเอาเรื่องที่เป็นข้อมูลของครอบครัวใส่เข้าไปใน Facebook ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะโพสต์อะไรลงไป ก็ต้องคิดสักนิดหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าเราโพสต์ใส่เข้าไปตรงนั้นแล้วมันจะอยู่ติดตัวของเราไปตลอด เพราะมันอยู่บน Facebook ครับ เราสามารถจัดการกับมันได้ไม่มากนัก ฝากเอาไว้ด้วยนิดนึงนะสำหรับเรื่องนี้แล้วเราจะใช้ Facebook ได้อย่างปลอดภัยและก็ไร้กังวลครับ ทิ้งท้ายเอาไว้อีกนิดนึงนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่รู้จักกับคุณครูหรืออาจารย์ท่านไหน ที่มีเทคนิคการสอนที่น่าสนใจ ฝากนิดนึงแนะนำมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี ครับ เราจะได้เข้าไปติดต่อคุณครูหรืออาจารย์ท่านนั้น แล้วนำเทคนิคเหล่านั้นมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกัน ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็นำเสนอสิ่งที่น่าสนใจต่อยอดเพิ่มเข้ามาอีก วันนี้หมดเวลาของรายการ Teach and Tech แล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ